สวัสดีครับวันนี้เรา JiNiFer ChaNNel นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับขอโทษนะครับ วันนี้ผมจะมาขอโทษคุณแม่ที่ผมเคยเป็นเด็กไม่ดีสมัยแต่ก่อน แต่วันนี้ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดและผมก็จะตั้งใจเรียน ผมจะทำตามความฝันที่แม่ให้ผมมา และผมก็จะศึกษาเล่าเรียนไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะไม่ดื้อนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็พยายามปรับตัวให้เหมือนคนใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งก็มีหลายอย่างที่แม่ซึ่งที่ผมทำกับแม่ไว้ และแม่ก็โกรธแต่จากนั้นมาผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเป็นเด็กไม่ดี ขอโทษจริงๆเลยนะครับ จากใจเลยครับ กับคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณคุณย่าคุณตาคุณยายขอโทษหมดเลยนะครับผม มันจะไม่มีแบบนี้อีกแล้วนะผม ขอโทษจริงๆครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมาขอโทษพ่อขอโทษแม่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมเป็นเด็กที่บอกเลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่วันนี้มาผมขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษ ถ้าพ่อแม่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอโทษจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่จะมาขอโทษแม่ครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วก็ถูกใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ